ฮัลโหลสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ได้บักกอกบ่แม่นบักม่วงเด้อพี่น้องเด้อ บักกอกมากินกับแจ่ว มาคุยกับแจ่ว อืม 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 บักกอกน้อยพี่น้อง อืม อืม คุยกับแจ่วปลาแดก อืม อืม กินแจ่ว ได้บักกอกมากพี่น้อง มามามาผู้ใดอยากกิน แซ่บๆนำกัน พี่น้อง คุยเจียวปลาแดก อืม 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 น้อยน้อยน้อย ยังคือมองก็ซ้อนหน่อยเนาะ มันจะสมไปได้พี่น้อง ไทยไต่บ้านเฮาเอิ้นมันคือบักม่วงมันเนาะ บักม่วงมันไว้แนวนั้นสินะ ยำกรอบนะบ่มีสม อืม มันตาไต่บ้านเฮาเอิ้น บักม่วงมัน หน่อย ความสมบ่มี อืม อืม ค่ะพี่น้อง อืม พี่น้อง หมูกรอบสดๆพี่น้องเอ้ย อืม ค่ะพี่น้องค่ะ อืม ปีจากตุ่ม อืม ครับ